สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูไอซ์ในเรื่องของแผนภาพกล่อง ซึ่งแผนภาพกล่องเนี่ยเราจะเจอเรื่องนี้ในคณิตพื้นฐานของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะโอเคถ้างั้นวันนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า ในเรื่องแผนภาพกล่องเนี่ยก่อนจะเริ่มเรียนครูขอทบทวนบทเรียนก่อนเพราะว่าแผนภาพกล่องเนี่ยเราจะสร้างได้เราจะต้องมีความรู้มาก่อนสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องมัธยฐานกับเรื่องของการหาควอไทล์ทั้งสามครูจะทบทวนให้แบบคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าเรื่องแผนภาพกล่องกันการหามัธยฐานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกรณีหลักๆนะคะกรณีที่หนึ่งก็คือกรณีที่จำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเป็นจำนวนเลขคี่จำนวนเลขคี่ยังไงอ่ะเราก็นับไปสี่ตัวอย่างที่ครูยกมาด้านล่างนะลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมมีข้อมูลทั้งหมดห้าตัวดังนั้นเป็นเลขคี่วิธีการหามัธยฐานมัธยฐานเนี่ยถ้าชื่อตามความหมายของมันก็คือค่ากลางค่ากลางนะลูกที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า median นะคะค่ากลางตรงตัวของมันเลยถ้ามีห้าตัวเราก็นับตรงกลางก็คือสิบเจ็ดตัวนี้นะคะเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนตรงกลางตัวตรงกลางเนี่ยมันจะต้องแบ่งตัวเลขฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาออกเป็นจำนวนเท่ากันเห็นไหมฝั่งซ้ายมีสองตัวฝั่งขวามีสองตัวดังนั้นตัวตรงกลางก็คือสิบเจ็ดดังนั้นตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ยข้อนี้มัธยฐานเราตอบได้เลยว่ามีค่าเท่ากับสิบเจ็ดแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่สองก็คือกรณีที่จำนวนข้อมูลเนี่ยเป็นเลขคู่อ่ะดูตัวอย่างด้านล่างนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดตัวแปดตัวเป็นเลขคู่นะคะวิธีการหาจะแตกต่างกันนิดเดียวนะคะแต่เราใช้ตัวตรงกลางเหมือนกันนะคะแต่ตัวตรงกลางที่เราใช้เนี่ยเลขคู่มันจะมีทั้งหมดสองตัวให้เราเอาตัวตรงกลางสองตัวนั้นมาบวกกันแล้วหารด้วยสองอ่ะเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะตรงนี้คือตัวค่ากลางตัวที่หนึ่งต่อไปนับจากฝั่งขวาไปบ้างเพราะครูบอกแล้วเนาะว่าค่ากลางมันจะต้องแบ่งตัวเลขฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเป็นจำนวนเท่าๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะแสดงว่าค่ากลางอีกตัวคือหกสิบเห็นไหมจำนวนคู่มันจะมีค่ากลางสองตัวแบบนี้เห็นปะแบ่งตัวเลขสองฝั่งอย่างละสามตัวเท่าๆกันให้เอาตัวเลขสองตัวนี้นะคะมาบวกกันบวกหกสิบ หกสองบวกหกสิบเนาะหารด้วยสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนั้นคือค่ากลางนะคะหกสิบบวกหกสิบสองบวกหกสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองหารสองได้เท่ากับห สิบเอ็ด ค่ากลางของเราต้องตอบตัวนี้นะลูกว่ามีค่าเท่ากับ หกสิบเอ็ด นะ จะไปตอบ หกสิบสอง อย่างเดียว หกสิบ อย่างเดียวไม่ได้นะลูก อันนี้คือทบทวนให้นะ ครูครูเขียน เอ็ม อี ดี นักเรียนไม่งงนะลูกย่อมาจาก median โอเคนะ อ่ะ ต่อไปอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องรู้ก่อนไปสร้างแผนภาพกล่องก็คือการหาควอไทล์ทั้งสาม การหาควอไทล์ทั้งสามก็คือมี คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัว เราจะหาได้ยังไงก็โยงมาจากเมื่อกี้เลยก็คือใช้ความรู้ในเรื่องมัธยฐาน นะคะ โดยตัวแรกที่เราจะหาได้ก่อนเลยอันดับที่หนึ่ง ก็คือควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สองเนี่ยเราจะหาได้จากยังไงอ่ะมันก็บรรยายไว้อยู่ตรงนี้เห็นไหมครูเน้นไว้ให้แล้ว มันจะหาได้จาก การหามัธยฐานของข้อมูลทั้งหมด นะคะ ก็คือเอาข้อมูลทั้งหมดเลยมาหาค่ากลางหรือหามัธยฐานเราจะได้เป็น คิว สอง ครูขอเขียนไว้ตรงนี้ ต่อไปตัวที่สองและตัวที่สามที่เราจะหาได้ก็ไล่กันมา ตัวที่สองลูก ครูบอกแล้วเนาะว่าถ้าพอมันมีค่ากลางเนี่ยมันจะแบ่งตัวเลขออกเป็นสองฝั่งเท่าๆกัน ดังนั้นเนี่ยในสองฝั่งตรงนี้แหละที่เราจะได้มาเป็น คิว หนึ่ง กับ คิว สาม โดยตัวแรก คิว หนึ่ง ลูก เราจะได้จากการที่ เราหามัธยฐาน หามัธยฐานของข้อมูลที่ต่ำกว่าควอไทล์ที่สอง ต่ำกว่าก็คือต้อง ไปทางซ้ายเนาะ ทางซ้ายมือของ ตัวเลข ค่ามัธยฐานในควอไทล์ที่สอง ตรงนี้นะลูก หามัธยฐานของข้อมูลที่ต่ำกว่าควอไทล์ที่สอง ค่าที่เราได้ออกมา เราจะได้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง หรือครูเขียนย่อๆก็คือ คิว หนึ่ง และตัวสุดท้ายที่เราจะหาได้นะคะ ก็คือหาจากมัธยฐานของข้อมูลที่อยู่สูงกว่าควอไทล์ที่สอง สูงกว่าควอไทล์ที่สอง ก็คือไล่ขวามือของควอไทล์ที่สองนะคะ หาออกมาแล้วเราจะได้เป็นค่าของควอไทล์ที่สาม หรือก็คือ คิว สาม คิว สาม โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้เรื่องนี้เรารู้มาอยู่แล้วเนาะ ในคาบก่อนๆนะคะ ครูทบทวนให้คร่าวๆ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ส่วนประกอบแล้วก็รู้จักกับแผนภาพกล่องกันเลย ก่อนที่เราจะสร้างเราก็ต้องรู้จักมันก่อนเนาะ แผนภาพกล่องเนี่ยมันก็คือการนำเสนอข้อมูลทางสถิติชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่แต่มันจะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่เน้นหรือแสดงให้เห็นถึงการกระจายตัวของข้อมูล นะคะ มันจะไม่ใช่การนำเสนอข้อมูลทางสถิติที่เป็น ปริมาณเหมือนตัวอื่นๆ หรือแบบอื่นๆนะลูก เพราะว่าเรื่องนี้จะเน้นหรือว่าเป็นหลักเลยก็คือเรื่องการกระจายของข้อมูล โดยแผนภาพกล่องเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบสองส่วนหลักๆ ดังต่อไปนี้แน่นอนลูกส่วนแรกแผนภาพกล่อง มันก็จะมีบล็อกเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยลูกนะคะ ที่คล้ายกล่องแบบนี้เขาเลยเรียกแผนภาพกล่องเนาะ ตรงนี้ก็ตามตัวเลย เราจะเรียกมันว่ากล่อง เราจะเรียกมันว่ากล่องนะคะ ภายในกล่องนักเรียนสังเกตลูกมันจะมีจุดทั้งสามจุด จุดสามจุดตัวนี้คืออะไร สามจุด คุณคุณแม่เมื่อกี้ที่ครูบอกมา มันก็คือค่าของควอไทล์ทั้งสามนะลูก โดย โดย คิว สอง เราหาออกมามันคือค่ากลางใช่ไหม ก็ต้องอยู่ตรงกลาง คิว สอง อยู่ตรงกลาง ทางซ้ายมือเป็น คิว หนึ่ง และทางขวามือเป็น คิว สาม โอเคไหมลูก ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นกล่องจะประกอบไปด้วย คิว สอง ตรงกลาง คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สาม โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ลูก ไอ้แผนภาพกล่องตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่บน อยู่บนเส้นจำนวนถูกต้องไหม ดังนั้นมันก็ต้องมีค่าสูงสุด กับค่าต่ำสุด ซ้ายมือ ซ้ายมือนะคะ จะเป็นค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดของข้อมูล หรือก็คือ minimum และค่าสูงสุดของข้อมูลนะคะ ก็คือ maximum อ่ะ ครูเขียนย่อไว้นะคะ ค่าสูงสุดของข้อมูล โอเคนะ และนี่ไงอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญที่ครูบอกก็คือ ไอ้ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ตรงเนี้ยมันจะต้องโยงไปชนกับแผนภาพกล่องในตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สาม เส้นที่เราโยงไปตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า whisker whisker นะลูกไม่ใช่วิสกี้นะ อ่ะทีนี้ครูขอย้ำอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในแผนภาพกล่อง ถ้านักเรียนดูดีๆ แผนภาพกล่องเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดหนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน แล้วก็สี่ส่วน ซึ่งนักเรียนถ้านักเรียนมองด้วยสายตาเนี่ยทั้งสี่ส่วนตรงเนี้ยความกว้างมันจะไม่เท่ากัน ถูกต้องไหมอ่ะแต่ถึงความกว้างมันจะไม่เท่ากัน แต่ปริมาณข้อมูลเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเท่ากันหมดนะลูก อันนี้สำคัญนะ ครูขอใส่ดอกจันไว้เลย เนี่ยครูบรรยายไว้ด้านล่างแล้ว แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน เรียงจากน้อยไปหามาก อันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ ส่วนละ ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าส่วนนี้เรามองด้วยสายตากว้างสุดมีข้อมูลเยอะสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะลูก มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั้งหมดทุกส่วน แต่ที่มันกว้างน้อยกว้างไม่เท่ากันเนี่ย แสดงว่าการกระจายของข้อมูลตรงนี้ลูกแตกต่างกัน โอเคไหม อ่ะ โอเคนะ ย้ำนะลูกเรื่อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญเดี๋ยวพอเราไปอ่านแผนภาพกล่องอะโจทย์เขาจะชอบหลอกตรงนี้แหละ โอเคนะ อ่ะ จำส่วนประกอบแผนภาพกล่องตรงนี้ไว้ให้ดีๆ เดี๋ยวเราจะไปทำโจทย์กัน อย่าลืมนะครูขอย้ำอีกหนึ่งรอบ เราจะสร้างแผนภาพกล่องได้ เราจะต้องรู้ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด หาควอไทล์ที่หนึ่ง อ่ะ ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่หนึ่ง และควอไทล์ที่สาม อ่ะ โอเค ทีนี้ไปทำตัวอย่างที่หนึ่งกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวน สามสิบเอ็ด คนเป็นดังนี้ อ่ะ อันนี้ก็ไล่ไป ห้า สี่ เจ็ด สิบ หก เอ็ด แปดสิบ นะคะ ข้อมีข้อมูลมาให้ เขาบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้นจงนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภาพกล่องเนี่ย เขาให้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเหล่านี้โดยใช้แผนภาพกล่อง ทีนี้ก่อนอื่นเลยในเรื่องสถิติทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม นักเรียนลองสังเกตข้อมูลที่เขาให้มา ห้า สี่ เจ็ดสิบ หก เอ็ด แปดสิบ มองตัวเลขเนี่ยเราก็รู้แล้วมันปะปนกันไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้เรียงไม่ได้อะไรมาให้เราเลย ในเรื่องสถิติเนี่ยลูกสำคัญที่สุดดอกจันไว้สิบตัว เขียนในชีตตัวเองก็ได้นะ ว่าเราจะต้องเรียงข้อมูลก่อน เรียงข้อมูลก่อน ก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งสิ้นหรือหาค่าใดๆทั้งสิ้นเลยเนี่ย เราต้องเรียงข้อมูลก่อน นะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เราจะนิยมน้อยไปมากเนาะ ก็จริงๆ ถ้าเรียงจากมากไปน้อยมันก็ไม่ผิดหรอก มันเอาไปใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราไม่นิยมทำกัน เราจะไปกลับตัวเองให้มันยากทำไม โอเคเนาะ อ่ะ เออ เราก็เรียงจากน้อยไปมาก อ่ะ ทีนี้ไปสร้างแผนภาพกล่องกันเลย ตรงนี้ครูจะหยุดไว้ นักเรียนก็ต้องหยุดคลิปไว้นะ ห้ามแอบเปิดไปก่อนนะ นั่งเรียงข้อความ นั่งเรียงข้อมูลตรงนี้ทีละตัวก่อน จากน้อยไปมากนะลูก เรียงจากน้อยไปมากเนาะ เวลาเราเรียงก็เขียน สี่สิบเก้า อันไหนเอามาใช้แล้วก็ฆ่าทิ้งแบบนี้เราจะได้ไม่งง อ่ะ กดหยุดคลิปไว้ให้เวลานักเรียนไปเรียงก่อน นะคะ อ่ะ ห้ามแอบดูนะ ทีนี้ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเนาะ เมื่อกี้ครูหยุดเวลาไว้ให้เรียงแล้วนะคะ อ่ะมา อันนี้เป็นข้อมูลที่เรียงมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดแล้วนะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้ว ครูบอกแล้วการจะสร้างแผนภาพกล่องได้ ต้องรู้ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด แล้วก็ควอไทล์ทั้งสาม เริ่มที่ตัวแรกเลย ค่าต่ำสุดของข้อนี้เรียงมาแล้ว เอ๊ะ หยิบ เห็นไหมพอเราเรียงมาแล้วเราหยิบใช้ได้ง่ายเลย ค่าต่ำสุดครูเขียนย่อเป็นมิลนะ มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า โอเคนะ อ่ะ ต่อไปค่าสูงสุดเราก็ไปดู ค่าสูงสุดอยู่ตรงนี้ก็คือ แม็ก มีค่าเท่ากับ แปดสิบห้า โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปหาควอไทล์ทั้งสาม ข้อมูลตรงนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นนักเรียน สามสิบเอ็ด คนใช่ไหมลูก แสดงว่าทั้งหมดเนี่ย มีเท่ากับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เราจะหาควอไทล์ที่สอง เราต้องเริ่มหาควอไทล์ที่สองก่อนนะลูก ก็คือหามัธยฐานของข้อมูลทั้งหมดได้เป็นควอไทล์ที่สอง อ่ะ คิว สอง ข้อมูล สามสิบเอ็ด เป็นเลขคี่เนาะ แสดงว่ามันมีตัวเดียวตรงกลางเรานับได้เลย ตรงกลาง สามสิบเอ็ด เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นตัวตรงกลางจะอยู่ตัวที่ สิบหก เพราะมันจะแบ่งเป็นอย่างละ สิบห้า สิบห้า เท่ากัน เห็นไหม รวมกันได้ สามสิบเอ็ด เราก็นับไปตัวที่ สิบหก คือตัวไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะ เจอแล้ว สิบหก อยู่ตรงนี้ สิบหก ตรงนี้คือค่าของควอไทล์ที่สอง เอามาตอบได้เลยคือ หกสิบห้า นะคะ ต่อไปเราจะหาควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สามได้ ไล่มาก่อน เอาควอไทล์ที่หนึ่งก่อน ควอไทล์ที่หนึ่งเนี่ยคือการหามัธยฐานเหมือนกัน แต่เป็นข้อมูลของตัวที่น้อยกว่า น้อยกว่าควอไทล์ที่สอง ก็อยู่ฝั่งนี้ไงลูก เห็นไหม ไปทางไปทางซ้ายอะลูก น้อยกว่าไปทางซ้ายเนาะ มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ เรานับ นับทำไมนะคะ เราบอกแล้วว่ามันมี สิบห้า ตัวเนาะ มี สิบห้า ตัวเป็นเลขคี่อีกแล้ว แสดงว่ามันมีค่ากลางตัวเดียวอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะ สิบห้า ก็จะแบ่งเป็น เจ็ด กับ เจ็ด ตัวตรงกลางคือตัวที่แปด นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือ ห้าสิบเก้า ตรงนี้ นะคะ ห้าสิบเก้า ตรงนี้นะ อ่ะ เราก็ได้มาแล้วว่า ควอไทล์ที่หนึ่งคือ ห้าสิบเก้า ต่อไป ควอไทล์ที่สาม หาได้จากมัธยฐานของข้อมูลที่มากกว่าก็ไล่ไปทางขวาเนี่ย ข้อมูลทางขวาที่มากกว่า ควอไทล์ที่สองทั้งหมดเลย มี สิบห้า ตัวเหมือนกัน เราก็นับตัวที่แปดเหมือนเดิมเนาะ อ่ะนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวที่สองใช่ไหม อ่ะ ถูกต้อง รู้วิธีการหาทั้งหมดแล้วอย่านับตัวเลขผิดนะลูก ห้ามนับตัวเลขผิดเด็ดขาด เราอย่ามาตกม้าตายง่ายๆ ดังนั้น คิว สาม ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด โอเคนะ จากนั้นเอาค่าทั้งหมดตรงนี้เราหามาได้แล้ว ไปสร้างแผนภาพกล่องกันเลย การจะสร้างแผนภาพกล่องได้เราต้องมีเส้นจำนวนเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ นะ มีเส้นจำนวนเส้นหนึ่งอ่ะเขียนหัวลูกศรไปด้วย เพราะมันเส้นจำนวนเนาะมันมียาวไปเรื่อยๆเลยไปต่อเท่าไหร่ก็ได้ เวลาเราเขียนช่วงเราก็เขียนช่วงตัวเลขที่เราสนใจที่มันอยู่ในช่วงค่ามินกับค่าแม็กของเราเนี่ย เริ่มต้นเขียนสเกล สเกลลงไปในเส้นจำนวนให้มันครอบคลุมข้อมูลตรงเนี้ยให้ได้ อ่ะ ครูมองแล้ว สี่สิบเก้า ใช่ไหม งั้นครูเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า ละกัน สี่สิบห้า ห้าสิบ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดนะลูก ถ้าจดตามครูนะ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า อ่ะ ประมาณนี้ครอบคลุมหรือยัง โอ้ เป๊ะเลยนะคะ เป๊ะเลย เพราะแม็กเราคือ แปดสิบห้า อ่ะ ทีนี้เราก็เอาข้อมูลทั้งหมดลงไปวาดแผนภาพกล่องกันเลยทีละอย่าง ตัวแรกค่ามินิค่า ค่า ค่ามิน ค่ามิน ค่าน้อยสุด จุดลงไปตัวแรก จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง ค่ามากสุดคือ แปดสิบห้า จุดลงไปที่ แปดสิบห้า เอาไปจุดลงไปก่อน อันนี้คือค่ามินเนาะ ครูเขียนไว้อะ ค่ามิน ค่าแม็ก ต่อไปเราก็เอาควอไทล์ทั้งสามลงด้วย เริ่มที่ คิว สอง ก่อน หกสิบห้า ลงไป คิว สอง หกสิบห้า ตรงนี้คือ คิว สอง ต่อไป คิว หนึ่ง ห้าสิบเก้า อ่ะ อยู่ประมาณนี้เนาะ ห้าสิบเก้า แล้วก็ คิว สาม คือ เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะ ประมาณนี้ เจ็ดสิบเอ็ด นะ สเกล เนี่ย เห็นไหม ห้าสิบเก้า เจ็ดเอ็ด เนาะ จากนั้นวาดให้มันเป็นหน้าตาเหมือนเมื่อกี้ ครูขอย้อนไปให้ดูหน่อยนะ เนี่ย เนี่ย เหมือนตัวเนี้ย เหมือนแผนภาพกล่องตัวเนี้ย วาดกล่องโยงกันในควอไทล์ทั้งสาม แล้วก็วาดเส้น whisker ที่จากค่าต่ำสุดไปชนควอไทล์ที่หนึ่ง แล้วก็ whisker ของค่าสูงสุดไปชนกับควอไทล์ที่สาม มาวาดเลย วาดกล่องก่อนครูขอวาดกล่องก่อน ไม่เอาครูขอเปลี่ยนสีกล่องนิดนึงกล่องเป็นสีอะไรดีอะสีเขียวแล้วกัน วาดไปเลย วาดให้สวยงามนะลูกใช้ไม้บรรทัดทุกครั้งนะในการวาดรูป อ่ะมีเส้นขีดตรง คิว สอง จากนั้นลากเส้นวิสเกอร์ นี้ อ่ะแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จหนึ่งข้อได้คะแนนเต็มไปเลยใครทำได้แบบนี้เนาะเสร็จหนึ่งข้อแบบนี้ลูกคือแผนภาพกล่องที่เราจะได้ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อที่เป็น ประยุกต์นิดนึงไม่ยากหรอกประยุกต์อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราเรียนมาหมดแล้วอ่ะไปดูตัวอย่างข้อที่สอง ตัวอย่างที่สองโอ้ยหน้าตาใครเห็นแล้วตกใจหน้าตาข้อมูลให้มาหน้าตาแปลกๆไม่ต้องตกใจนะตัวนี้เจอไปแล้วเนี่ยในม หนึ่งเนาะ เราต้องรู้จักนะแผนภาพต้นใบแผนภาพต้นใบอ่ะมาอ่านโจทย์กัน ข้อสองเขาบอกว่าผลสำรวจปริมาณน้ำตาลเป็นกรัมในอาหารจำนวนสิบเก้าจานเป็นดังนี้ นะคะอ่ะเป็นดังนี้ไล่ไปแผนภาพต้นใบดีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือข้อมูลมันเรียงมาให้หมดแล้วเราแค่เอามาเขียน โอเคนะคะอ่ะให้เวลานักเรียนกดหยุดไว้แล้วเอามาเขียนเรียงกันให้ครูหน่อยแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ โอเคนะได้ไหมแผนภาพต้นใบเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันแผนภาพต้นเนี่ยแผนภาพต้นตัวเลขที่อยู่ตรงต้นคือหลักสิบแล้วตัวเลขที่อยู่ตรงใบคือหลักหน่วยนะคะดังนั้นบรรทัดแรกก็ตัวแรกหนึ่ง กับสองก็จะเป็นสิบสอง หนึ่งกับสามก็จะเป็นสิบสามไล่ไปเรื่อยๆให้ครบทุกตัวนะเริ่มต้นที่สองแสดงว่าหลักสิบเราเปลี่ยนไปแล้วก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด แบบนี้อ่ะกดหยุดเอาไว้แล้วให้เวลานักเรียนเรียงข้อมูล อ่ะคนที่เรียงเสร็จแล้วข้อมูลที่ได้ออกมาก็จะเป็นดังต่อไปนี้ นะคะได้เป็นดังต่อไปนี้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำแบบเดียวกันกับตัวอย่างที่หนึ่งเลยดีกว่า โอเคนะคะอ่ะมานับข้อมูลกันข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัวนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่ะมียี่สิบหกตัว มียี่สิบหกตัวแล้วทำไมตรงนี้เขาบอกสิบเก้าจานครูหลงหรือเปล่านับใหม่อีกหนึ่งรอบแป๊บหนึ่งนะนักเรียนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอามันมียี่สิบหกโจทย์เปลี่ยนเลยยี่สิบหกจานสิบเก้าจานที่ไหนล่ะโจทย์ โจทย์ นะคะผิดพลาดลูกผิดพลาดนะผิดเป็นครู เรียงมาแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ใช่ไหมครูเว้นให้เรียงมาแล้วอ่ะก็มาทำโจทย์กันต่อเลยนะคะ อย่างแรกหาค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดคือ สิบสอง ถูกต้องไหมข้อมูลเราเรียงมาแล้วนี่ สิบสอง ต่อไปค่ามากสุด ค่ามากสุดเป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า เมื่อกี้เรานับมีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวนะครูลืม ยี่สิบหกไหม ยี่สิบหก ยี่สิบหกตัว เป็นเลขคู่ดังนั้น คิว สอง ของเราหรือค่ากลางของข้อมูลทั้งหมดเนี่ย จะต้องมีสองตัวจับมาบวกกันแล้วหารด้วยสอง ยี่สิบหก ยี่สิบหก แสดงว่ามันต้องแบ่งข้างละ ข้างละเท่าไหร่ อ่ะ มันต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะ สิบสอง สิบสองไหม เออ ยี่สิบหก แบ่งสองฝั่งออกเป็น สิบสอง สิบสอง แล้วค่าตรงกลางของเราก็จะเป็นตัวที่ สิบสาม กับ สิบสี่ โอเคนะ อ่ะนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัวค่ากลางตัวแรกของเราคือ ยี่สิบหก แล้วก็ข้างๆกันเนาะ ก็คือ สามสิบ เอา ยี่สิบหก บวกด้วย สามสิบ หารด้วย สอง นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าของ คิว สอง ยี่สิบหก บวก สามสิบ ได้ ห้าสิบหก หารด้วย สอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด ค่า คิว สอง ของเรามีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด โอเคนะคะ โอเคนะ อ่ะทีนี้ คิว หนึ่ง เหมือนเดิมหาได้จากมัธยฐานของข้อมูลที่อยู่น้อยกว่า คิว สอง เราก็ไปดูน้อยกว่า คิว สอง คือเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเลย เราบอกว่ามันมีทั้งหมด สิบสอง ตัวถูกต้องไหมเลขคู่ แสดงว่าค่ามัธยฐานก็ต้องมี สอง ตัวจับมาบวกกัน สิบสอง สิบสอง มันก็จะแบ่งเป็นเท่าไหร่อ่ะ ห้าหรอ แบ่งเป็น ห้า กับ ห้า ถูกต้องไหม ดังนั้นตัวตรงกลางก็คือตัวที่ หก กับตัวที่ เจ็ด อ่ะนับไป หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่ หก ตัวแรก ยี่สิบเอ็ด อุ้ย ครูขอเปลี่ยนสีได้แตกต่างกันหน่อย ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ข้างๆกัน โอเคเนาะ นะคะ แบ่งเป็นสองฝั่งเท่าๆกันเลย อ่ะ จับสองตัวมาบวกกันก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสอง หารด้วย สอง ครูเขียนไม่สวยเลยนักเรียนยาวครูเป็นแบบอย่างนะลูก นักเรียนต้องเขียนให้สวยกว่าครูนะ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสอง ได้ สี่สิบสาม หารด้วย สอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ลูกจุดไม่ต้องปัดให้ครูนะ ในเมื่อเราคิดเป็นจุดออกมาก็เอาเป็นจุดแบบนี้แหละ ต่อไป คิว สาม หาได้จาก ข้อมูลมัธยฐานของข้อมูลที่มากกว่า คิว สอง ก็ไล่ไปเหมือนเดิม มันแบ่งเป็นสองฝั่งเท่าๆกันนะเนาะ แสดงว่ามันก็คือตัวที่หก ตัวที่เจ็ดของฝั่งเนี้ย อ่ะ เราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่หกคือ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า โอเคนะ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า เราก็จับสองตัวนี้มาบวกกัน สามสิบแปด บวก สามสิบเก้า หารด้วยสอง มีค่าเท่ากับ สามสิบแปด บวก สามสิบเก้า ได้ นักเรียนต้องคิดเลขเองนะ ห้ามลอกครูอย่างเดียว ได้ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนด้วยสอง เจ็ดสิบเจ็ด หารสอง มีค่าเท่ากับ ติ๊กตอก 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 สามสิบแปดจุดห้า ได้ค่าทั้งหมดนี้มาแล้ว เอาไปวาดแผนภาพกล่องได้เลย จะได้จะวาดแผนภาพกล่องได้ อย่าลืมเส้นจำนวนอันแรกมาก่อน ลงสเกลให้ครอบคลุมของกับข้อมูลเรา ข้อมูลเราค่า ค่าน้อยสุดคือ สิบสอง เราก็เริ่มที่สัก สิบ สิบ สิบห้า ยี่สิบ เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มทีละหนึ่งเนาะ เพิ่มยังไงก็ได้ให้มันแบบครอบคลุมให้ได้อะลูก ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ อ่ะ ประมาณนี้ เอาค่าแต่ละอย่างไปลงเลย สิบสอง สิบสอง สิบ อยู่ตรงนี้ อ่ะ สิบสอง ก็จะอยู่ประมาณนี้ จุดไว้ ค่ามิน ต่อไปค่าแม็ก ค่าแม็ก สี่สิบห้า อ่ะ อยู่ตรงนี้ลูก สี่สิบห้า ค่าแม็ก จากนั้นเอาควอไทล์ทั้งสามไปลง เริ่มที่ คิว สอง ก่อน คิว สอง คือ ยี่สิบแปด น่าจะประมาณนี้ แปด นักเรียนก็กะกะเอานะลูก ยี่สิบแปด แล้วก็ คิว หนึ่ง คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็น่าจะประมาณนี้ คิว หนึ่ง เอาหาย คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สาม คือ สามสิบแปดจุดห้า ก็ประมาณนี้ โอเคนะคะ อ่ะ จากนั้นก็วาดหน้าตาให้มันเป็นรูปกล่องเนาะ ตามชื่อของมันหน่อย วาดกล่อง วาดกล่อง นะคะ ขีดตรง คิว สอง จากนั้นวาดเส้น เส้น ห้ามใครตอบวิสกี้นะ whisker นะลูก whisker อืม สองเส้นแบบนี้ โอเค ได้คำตอบแล้วจบเรียบร้อยนะคะ ก็วิธีการหาแผนภาพกล่องก็เท่านี้มีประมาณนี้ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ จะสร้างแผนภาพกล่องได้เราต้องรู้จักการหาค่ามัธยฐานแล้วก็ควอไทล์ทั้งสามมาก่อน โอเคนะคะอ่ะวันนี้เท่านี้นะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนของตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ นักเรียนขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน บ๊ายบาย